วัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่องการเอาตัวรอดและห่างไกลจากคน toxic นะครับ ในชีวิตประจำวันไม่ว่าที่ทำงานโรงเรียนหรือสังคมรอบข้างอะไรพวกนี้เราต้องเผชิญกับคนที่มีพฤติกรรมพิษร้ายหรือว่าที่เรียกว่า toxic นะครับซึ่งทำให้เราถูกคุกคามไม่สบายใจและมีความกดดันด้านจิตใจอย่างมาก ในที่สุดอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพจิตได้นะครับ จึงมีเคล็ดลับที่จะมาช่วยจัดการกับคน toxic หน่อยนะครับ ต้องทำยังไงบ้าง ประการแรกคือต้องรู้จักตั้งขอบเขตที่ชัดเจนอย่ายอมให้คน toxic เข้ามาในชีวิตมากจนเกินไป ตั้งขอบเขตอย่างชัดเจนกล้าปฏิเสธหากเขาพยายามล่วงล้ำขอบเขตนั้นเข้ามานะครับแล้วก็อย่าพยายามเปลี่ยนแปลงที่ตัวเขาเพราะคน toxic มันเปลี่ยนไม่ได้ดัดนิสัยไม่ได้พวกนี้มันมีทัศนคติเชิงลบมาตลอดเราไม่ควรจะพยายามไปเปลี่ยนแปลงเขาเพราะเราเปลี่ยนเขาไม่ได้เป็นเรื่องยากมากสิ่งที่ทำได้คือเปลี่ยนมุมมองของตัวเราเองนะยอมรับซะว่าไอ้พวก toxic มันแก้ไขไม่ได้อีกประการคือลดการสื่อสารให้น้อยลงหากคน toxic ทำให้เราเครียดหรือไม่สบายใจต้องลดการติดต่อกับพวกเขาให้น้อยลงให้มากที่สุดหากเป็นไปได้ให้ตัดขาดออกไปเลยนะครับจะได้ไม่สุขภาพจิตเสียนะครับแล้วก็อย่าโต้ตอบด้วยความโกรธเพราะการโต้ตอบคน toxic ด้วยความโกรธพฤติกรรมก้าวร้าวจะทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีกนะครับให้พยายามอธิบายชี้แจงอย่างสงบหากไม่ได้ผลก็ควรเลี่ยงไปเลยแล้วก็พยายามคุยกับคนที่ไว้ใจได้เมื่อเผชิญกับคน toxic อย่าเก็บกดให้ระบายออกมากับคนที่เราไว้ใจนะครับเพื่อนครอบครัวเพื่อปรึกษาและระบายความรู้สึกออกมาจะช่วยให้เราผ่อนคลายลงได้มากแล้วก็อีกประการคือพยายามดูแลสุขภาพจิตของเราให้สมดุลอยู่เสมออย่าลืมว่าคน toxic มักจะดูดซึมซับพลังงานด้านลบไปมากสิ่งสำคัญคือการดูแลสุขภาพจิตใจของเราให้ดีทำกิจกรรมผ่อนคลายที่ชอบและออกกำลังกายจะได้มีสารความสุขหลั่งออกมาจะได้มีสุขภาพจิตดีแล้วก็มีสมาธิดีขึ้นหากปฏิบัติดังกล่าวแล้วคิดว่าน่าจะจัดการกับคน toxic ได้ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็อย่าลืมต้องหัดเจริญสติปล่อยวาง <coughs> อย่าไปยึดมั่นถือมั่นอย่าไปทุกข์นะครับแล้วก็หันมาออกกำลังกายซะจะได้มีสารความสุขหลั่งออกมาแล้วก็อย่าเครียดอย่าอดนอนพักผ่อนให้พอไม่ดื่มสุราไม่สูบบุหรี่นะครับรับประทานพืชผักผลไม้เยอะๆนะครับสาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้สวัสดีครับ